สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว
เรายังอยู่กันที่การออกกำลังกายในบ้านนะคะ
ใช่ Fit from Home
Fitfromhome วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ในบ้าน
ในบ้านให้เป็นประโยชน์นะคะ
ใช่
เหนื่อยเหมือนเดิม
เหนื่อยเหมือนเดิม
นะคะ แล้วก็ได้ทุกส่วนของร่างกายทั้งขา ท้อง แขน แล้ว core muscle ทั้งตัวนะคะ อ่ะ
หลักๆก็คือเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไรกับเก้าอี้บ้าง
ใครมีเก้าอี้กลมก็ใช้ได้ เก้าอี้เหลี่ยมก็ใช้ได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้หาพื้นที่ที่สามารถ พิงได้นะคะ อาจจะเป็นแบบพิงกำแพงก็ได้เนาะ
แบบตั้งเก้าอี้ติดกำแพงเลยใช่ไหมคะ
อ่า แต่สำหรับเราวันนี้เราแข็งแรงแล้วไง
เราอยากได้
เก้าอี้กลม วิวสวย
อากาศบ้าง
อ่า
อ่ะ
ก็มาลองดูกันนะคะว่ามีท่าอะไรบ้าง อ่าสำหรับท่าแรกนะคะจะเป็นท่า burpee step up นะคะ เราจะทำ burpee ก่อน แล้วก็ step up ขึ้นเก้าอี้นะคะอ่าเดี๋ยวลองทำดูนะคะ burpee ลงไป ใครที่แข็งแรงก็ push up นะคะ ส่วนใครที่ธรรมดาก็ไม่ต้อง push up นะคะ ก้าวขึ้นมากระโดด เสร็จปุ๊บก้าวขึ้น แทงเข่าขึ้นข้างบน โอเคนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบ ไม่ต้อง push up ให้ดู ก้าวค่อยๆ กระโดดขึ้น ค่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค ข้างละห้าทีนะคะ เสร็จปุ๊บเปลี่ยนข้างก็จะเป็นข้างขวาก่อนห้าที ข้างซ้ายห้าที ลองทำดูนะคะ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ อ่ะพอแข็งแรงขึ้นอ่ะลอง push up ดู ปั๊บ push up เปิดขึ้น
ว้าว
ลอง push up ดูฮึบ สอง สาม สี่ ห้า โอเค จบแล้วท่าแรกนะคะ อ่าท่าต่อไปท่าที่สองนะคะ จะเป็น lunge and round kick นะคะ เราจะถอยขาข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังก่อนนะคะ เตะเสร็จปุ๊บแทงเข่าขึ้นมาเตะ round kick อ่าถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าทรงตัวไม่ได้ก็ยืนเฉยๆก่อน แล้วค่อยเตะ round kick ขึ้นมานะคะอ่าลองดูอีกทีนึง ยืนเฉยๆก่อนปุ๊บเตะ round kick ขึ้นมา นั่นแหละ โอเค เราจะทำพร้อมกันนะคะ เริ่มจากขาขวาก่อนเนาะ ขาขวานะคะ ไป อ่า สองข้างละห้าทีนะคะ สาม สี่ ห้า เสร็จปุ๊บเปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง ใครใช้เก้าอี้สูงก็จะสูงมาก สาม อีฟ
ตู้เย็นนะ
สี่ <laughs> จะดีหรือ ห้า โอเคนะคะ ท่านี้ไม่ไม่ยาก ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำสิบครั้งต่อข้างก็ทำได้
ก็จะได้ทั้งความแข็งแรงของขา
สำหรับ ใช่แล้วก็ได้ cardio ไปด้วย
กับไอเนี้ยข้อต่อสะโพก
Hip flexor น่า โอเค ท่าที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นท่า Spider-Man Plank เนาะ เริ่มต้นก็คือทำท่า plank ธรรมดานะคะ สำหรับคนที่ beginner ทำท่า plank ธรรมดาเสร็จปุ๊บ ดึงขาขวา ไปไว้ที่ศอกนะคะ เอาแค่หรือว่าครึ่งเดียวก็พอนะคะ ส่วนคนที่เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เตะขาขึ้นข้างบนก่อน แล้วค่อยดึง ขาเข้าไปนะคะ สับข้าง เตะขึ้น ดึงนะคะ ทั้งหมดสิบครั้งนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันดูนะคะ โอเค ขาขวาก่อนเด้อ ขาขวาของอีฟอะ ขาขวาของอีฟ หนึ่งสองสามไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เหนื่อยไหม
ถ้าเมื่อกี้ก็ถ้าใครไม่ไหวจริงๆไม่ต้องใช้เก้าอี้ก็ได้นะคะ
เสร็จแล้ว
เป็น plank
ใช่แค่ทำธรรมดา
หรือว่าวางศอกลงไปก็ได้ไม่ต้อง full plank ก็ได้
ใช่ เวลาทำท่านี้ค่ะ เราจะได้กล้ามเนื้อทั้ง core muscle ได้กล้ามเนื้อ
ได้ไหล่ด้วยเนาะ
ด้านข้างด้วย ที่ดึงเข้ามา แต่ว่าการยกอย่างเงี้ย ได้ก้นด้วยนะ
ได้ก้นด้วย
อ่า
อ๋อครบครบภายในท่าเดียว
ค่ะ ใช่ ต่อไปเป็นท่าที่สี่แล้ว
ท่าที่สี่คือ
tricep dip นะคะ
เอ้ยท่านี้ผู้หญิงชอบนะคะทำกัน
ก็ เล่นกล้ามเนื้อหลังแขนเป็นหมื่นเลยเหรอ
เป็นหมื่นๆทีแล้วค่ะ รวมๆทั้งชีวิต
โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะคะท่าต่อไป เวลาเล่นนะคะ ให้หาเก้าอี้ ถอยขาไปนิดนึงนะคะเกือบ ใช่ค่ะ เสร็จปุ๊บยืดอกหลังตรง beginner ย่อลงเลย ศอกนะคะศอกตั้งฉากจะไม่กางออกหรือหุบเข้านะคะ ตั้งฉากย่อลงตรงๆ และขึ้น ส่วนคนที่แข็งแรง เตะขาขวา
นี่ซ้าย
เตะขาขวา ย่อลง
<laughs> ย่อแบบยกขาค่ะ
เตะขาขวาระว่างแล้วย่อลง ขึ้นนะเปลี่ยนข้าง โอเค เปลี่ยนข้าง นั่นแหละค่ะสิบทีนะ เดี๋ยวลองดูกันทำพร้อมกัน ขาขวาก่อน สาม สอง หนึ่งไป เตะ ย่อ เปลี่ยนข้าง เตะ ย่อ สอง เตะ ย่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า เป็นไงบ้างคะ เมื่อย
เหนื่อย
เมื่อยไหมหลังแขน
เมื่อยเมื่อย
ได้เนาะ มีเก้าอี้ก็ใช้ได้เนาะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครเป็นโซฟาเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเราอยากได้ให้แบบ
นิ่ง
มั่นคงนะ พื้นแข็งหน่อยก็ดีนะคะ
ๆค่ะ
คือเรามีอุปกรณ์ที่บ้าน เราก็
ใช้ให้ประโยชน์
เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์
ก็ได้ทั้ง ไหล่
แขน
ท้อง จริงๆก็เกือบครบทุกส่วนเลยเนาะพี่เพชร
ได้ full body เลย ถามว่า เหนื่อยไหม
full body เลย เหนื่อย
เหนื่อยจริงๆก็เหนื่อย
อันนี้เราทำ สี่ท่าเรียงกันใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอย่างก็คือประมาณสิบครั้งถ้าถ้าถ้านับดีๆก็คือทั้งหมดท่าละสิบครั้งนะคะ
แล้วก็ วนไป ไปเรื่อยๆ
สามเซต
เช้ากลางวันเย็นอยู่บ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่สามเซต
<laughs> เอาเหรอเหรอ สามเซตเท่านั้น
ใช่ค่ะ
จะให้ความฟิตกับเรา
Fitfromhome ไง
โอเค
แข็งแรง
ลองไปทำกันดูนะคะ <laughs> สำคัญที่สุดค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
หลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อย่าลืม
ยืดเหยียดด้วยนะคะ
คลายกล้ามเนื้อนะคะ อย่าลืมว่าเราใช้เราเกร็งตลอดเนาะ
กล้ามเนื้อเราใช้ทุกส่วนนะแขนท้องขาก้น
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามยืดเหยียดให้ครบทั้งตัวนะคะ
อืม
ค่ะอย่าลืมนะคะช่วงนี้นะเราออกไปวิ่งกันไม่ได้เนาะก็อย่าลืมอยู่บ้านนะคะทำร่างกายให้แข็งแรง
อืม
keep fit ไว้เสมอนะคะแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยคลิปนี้ เสร็จแล้วยืดเหยียดด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีฟกับโค้ชเพนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่
อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ Fit from Home
อยู่บ้านก็ฟิตได
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ